โกงภาษีประชาชนนะเนี่ยไม่ทันเลยเลยยังไม่ได้บรรจุเลยเออ เออ คิดได้ยังไงเนี่ย ช่างมายัง
องค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง ขณะนี้เวลาเก้าโมง ห้านาทีเจ็ดนาที เมื่อกี้น้องเขาเพิ่งจะมาเซ็นชื่อ เจ็ดโมงสี่สิบ เจ็ดโมงสามสิบเก้า เจ็ดโมง สามสิบเจ็ด เจ็ดโมงสามสิบแปด เจ็ดโมงสี่สิบ เพิ่งจะเซ็นชื่ออยู่เมื่อกี้
เก้าโมงไหมนะ
ตอนผมมาทีแรกอะ แปดโมงครึ่งยังไม่มีใครมาทำงานเลย แต่ตอนนี้ เก้าโมง มาเซ็นชื่อกันเต็มไปหมดแล้ว ใครที่ต้องดูแลเรื่อง รบกวนหน่อยนะครับ ท่านครับใครที่ต้องดูแลเรื่องเซ็นชื่อรบกวนมาขีดเส้นแดงให้หน่อยฮะ ว่า ว่ามันเลยเวลาทำงานแล้วต้องขีดเส้นแดงครับ
เลยสองโมง
อ่ามันปกติทำงานกี่โมงฮะ สถานที่ราชการเริ่มงานกี่โมงครับพี่ สองโมงครึ่งมาขีดเส้นแดงให้หน่อยครับใครต้องดูแลเรื่องสมุดลงบันทึกทำงาน รบกวนหน่อยครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสมุดทำงาน
กองทะเบียนกองทะเบียนอยู่ไหน แผนกกองทะเบียนอยู่ไหนครับกองทะเบียนนะครับ
อาสำนักงานปลัดอยู่ไหนฮะ
ขอขอพบปลัดได้ไหมครับ ปลัดมายังครับ
ปลัดมายังฮะ
ท่านนายกมายังครับ ปลัดก็ยังไม่มา
ปลัดก็ยังไม่มา
มีคุณพี่กองสวัสดีครับสองคนเลย
ผอ. กองช่างอยู่ไหมฮะ
สวัสดีพี่ เออ
ไม่มีผอ.กองช่างแล้วใครดูแลอยู่ฮะ อ่ะโอเค
รองนายกมีไหม ดูดิดูดู
น้องมาทำงานใช่ไหม ตำแหน่งอะไรครับขออนุญาต อ่า นักวิชาการโอเคขีดเส้นแดงให้หน่อยฮะ แล้วก็ลงเวลางานให้หน่อยฮะ ขณะนี้เวลา เก้าโมง เก้านาทีครับ มาทำงานเนี่ยอ้าวเคขีดเส้นแดง ขีดเส้นแดงให้หน่อยครับพี่
ลงเล่มไหน วิชาการนี่ข้าราชการแล้วนี่
อันนี้อะไรอ่ะลงเวลาอะไรศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดอะไรฮะ คุณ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 เขียนเวลาอะไรเนี่ย ศูนย์เจ็ดอะไร ศูนย์เจ็ดสามเก้า ขณะนี้เวลาเก้าโมงสิบนาทีครับ คุณนักวิชาการครับ อบตวังทองครับ อบตวังทองอำเภอภักดีชุมพล
คุยด้วยเดินหนีนะครับคุณเป็นข้าราชการนะ
ภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิครับ
จะซวยนะครับ เดินหนีเราคุณจะซวยนะครับถ้าเอ่ยชื่อมาจะซวยนะครับ เราไลฟ์สดอยู่นะครับ
อ่า ปลัดไหมยังฮะ
เป็นข้าราชการนี่คุณจะซวยนะครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวคุณจะซวยนะครับเป็นข้าราชการเดินหนีเราเนี่ย
ผมผมมา ผมมาติดต่อราชการแปดโมงครึ่งไม่มีใครมาทำงานสักคน
พี่ติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมมาติดต่อเรื่องอะไรนะครับ
ช่วยอะไรคะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกแต่ตอนนี้เก้าโมงกว่ามาเซ็นชื่อกันเจ็ดโมงกว่าทุกคนเลย
ขอโทษนะคะพี่ คือการเซ็นชื่อมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลอ่าถ้าเขาเซ็นมันก็จบไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่มาเซ็นขีดเส้น
อ่ะถ้ามาขีดเส้นแดงครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
มันส่วนมันส่วนมันไม่ใช่ส่วนบุคคลนะครับ
เก้าโมงกว่าคุณยังเซ็นเจ็ดโมงสามสิบเก้าเลย
นี่คุณคุณเป็นข้าราชการเนี่ย ตำแหน่งอะไร คุณเป็นข้าราชการแล้วแบบคุณตำแหน่งอะไรเนี่ย
ขอโทษนะคะพี่พี่จะต้องมาทำเสียงดังแล้วก็ทำเรื่องเหมือนกับว่าพวกหนู
ก็คุณพูด
อ่ะไม่ไม่
ทำ
จริงๆนี่ไม่ถูกต้องนะ
อ่ะโอเค
ทำไม
ครับ
อ่ะพี่เดิม
พวกพวกหนูทำไมต้องทำเหมือนมาหา
ไม่เป็นไร ผมจะดูดิว่า ผมจะดูดิว่าเขา เขาทำงานกันยังไง อบตวังทองครับชัยภูมิภักดีชุมพล
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านอ่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาก็ดีแล้วครับ
เอ๊ สวัสดีผู้ใหญ่
เอ๊ะผู้ใหญ่อบต วังทองที่เขาทำงานอย่างนี้เหรอ
ทำถามเวลาราชการเนี่ยเขาเวลาการทำงานกี่โมง
เจ็ดเก้าโมงกว่าผมมาเนี่ยมาเซ็นชื่อต่อหน้าผมเนี่ยเจ็ดโมงสี่สิบนักวิชาการเมื่อกี้ คนเมื่อกี้ ต่อหน้าผมต่อตาแท้ๆยังเซ็นชื่อเจ็ดโมง กว่าเลยอะ แล้วเราอ่ะผู้ใหญ่เราต้องมาหาใครครับเนี่ย
ใช่ครับ
เรามาหาใคร
ที่จะมามาหาใครครับวันนี้
อ้าวเรามาติดต่อเรื่องธุระถูกไหมผู้ใหญ่
สาธารณสุข สาธารณสุขใช่ไหมครับ
สาธารณสุขครับ
กองสาธารณสุข
โอเคอยู่ตรงไหนไม่รู้
ชั้นชั้นสองนะครับ
อ่า
อ่ะไป อ่ะเดี๋ยวผมผมถ่ายเป็นหลักฐานก่อนนะ อันดับที่ สิบหกครับนะ ตอนนี้ บัญชีของข้าราชการมาทำงานกันแค่สามคน บัญชีข้าราชการทำงานกันแค่สามคนนะครับวันนี้ น่าต้องขีดเส้นแดงแล้วแหละ สาธารณสุขอยู่ไหนครับ
ข้างบนข้างบน
ตายแล้ว ทำงานกันแบบนี้ โอเค
มีปัญหาเดียวกันห้วยร่มเหรอ ที่ที่เรื่องยางนั้นนะครับอ๋อเรื่องยาง
อ่ะ ขออนุญาตนะครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ก็วันนี้วันนี้ผมมากับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
หมู่สอง ตำบลวังทอง
ห้องห้องมันค่อนข้างแคบ
เปิดเปิดแอร์หนะครับ
นิดนึง
เปิดแอร์หนะครับ
ถ้าถ้างั้นเรามีที่อะไรที่นั่งคุยกันไหมล่ะ
ก็ถ้าใหญ่สุดก็จะเป็นห้องประชุมค่ะ แต่ว่ามันก็กว้างไป
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้แหละ
คืองี้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะ อ่าผมมากับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
หมู่สองตำบลวังทองอำเภอภักดีชุมพล
ครับ
จังหวัดชัยภูมินะครับ
ครับผม
มาเรื่อง อ่า ธุรกิจเอกชนเจ้าหนึ่งที่รับซื้อยาง
อ๋อ
แต่กองยางไว้แบบเหม็นหึ่งเลย
อ๋อเขายังไม่เก็บเอ่อ
ผมว่า ผมว่ามันมันกลายเป็น สุขภาพจิตคนก็เสีย เหม็นมาก ผมวันนี้ผมอยากจะเชิญท่านนะครับลงพื้นที่
ครับ
ปลัดด้วย
ครับ
แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับกองช่างด้วย นะเพราะมีระบบ กำจัดอะไรต่ออะไรที่มันเกี่ยวกับกองช่าง
ครับ
ที่ต้องดูแลเรื่องสาธารณสุขทั่วไป
ครับครับ
แล้วก็เจ้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ร่วมร่วมกันครับ
ครับผม
ไปยืนอยู่กันสักชั่วโมงหนึ่ง ว่าคุณจะได้กลิ่นอะไรไหม และชาวบ้านที่เขาต้องเดือดร้อนรำคาญจากกลิ่นตัวเนี้ย ไอ้กลิ่นขี้ยางเนี่ยที่กองกัน ท่านผู้ใหญ่ครับ เขากองกันไว้เนี่ยกว่าเขาจะเอาออกไปขายเนี่ยเขากองกันนานไหม
เขามามาเรื่อยๆนะครับ ก็ก็มาเติมเรื่อยๆอ่ะ
มาเติมเรื่อยๆของเก่าก็ยังไม่ได้เอาออกไปขาย
ใช่ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ
ของใหม่ก็เติมเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งน้ำเสียลงในที่สาธารณะ ลงไปดูกันครับที่เขาทำหลุมเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ใคร
อ้าวเรา
ทำได้ไหม
เรายกเลิกให้เขาทำหลุมแล้วนะครับ
ก็ทุกวันนี้ยังมีหลุมอยู่คุณจะดูรูปที่ผมถ่ายมาไหม
เอกสารเอกสารมีครับมีเอกสารยกเลิกไหม
ไปดูพื้นที่ด้วยกันแล้วตอนนี้ผมอยากเห็นเอกสารว่าที่คุณทำหนังสือไปถึงเจ้าของกิจการเขาเนี่ย ให้เขาทำอะไรบ้าง ภายในเวลาเท่าไหร่ แล้วเขาทำหรือยัง
ครับ
เขาดื้อด้านยังไง เป็นหน้าที่ของอบตที่ต้องดูแลความทุกข์สุขของชาวบ้าน
ครับผม
ยิ่งเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม กระทบกระเทือนถึงสภาพสุขภาพร่างกายและจิตใจ เราต้องทำยังไงครับ ผมขอเชิญลงพื้นที่ร่วมกันในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ได้ครับเดี๋ยวผมประสานงานก่อนครับ
อันผมรออยู่ข้างล่างนะครับ
นี่ครับที่ไหนกันบ้างครับ
ครับผม
หลังโรงพยาบาลอ่ะหลังอำเภอ
หลังอำเภอ อำเภอนู่นน่ะ
อำเภอเนี่ย
หลังโรงพยาบาล อำเภอกับโรงพยาบาลมันอยู่คนละที่กัน
ติดกันติดกันติดกัน
ไม่ค่ะอำเภออยู่ทางนู้นค่ะ
อำเภออำเภออยู่ที่
ตรงนี้มีแค่โรงพยาบาล
ท่านนายกอยู่ไหมฮะท่านนายกมาทำงานไหม อยากจะให้ท่านนายกลงไปด้วย
ตอนนี้น่าจะยังไม่เข้าค่ะ
อ่า
แต่ว่าบ้านท่านอยู่ใกล้ๆนี้
เออ
กองการศึกษามีเจ้าหน้าที่กี่คนครับ
ในนี้จะมีสามค่ะ
เชิญเชิญประหลัด
แล้วตอนนี้มาทำงานกันกี่คน
มาแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้จะออกศูนย์ไปทำความสะอาดไปดูแลเพราะว่า
มาแล้วเซ็นชื่อหรือยัง
เซ็นแล้วค่ะ นี่ค่ะชาวบ้านเขาเข้ามาโวยวายแล้วเราก็ลงไปสามรอบแล้ว
เอาบรรจุยังไง
ยังค่ะ เป็นลูกจ้างหนูให้เขา
อัตราจ้างนะ อัตราจ้างนะ
ระยะเวลาที่เราให้เขาลานยางแก้ไขก็สิบห้าวันค่ะตามที่เราจะลงไปตรวจก็คือวันที่หนึ่งของเดือนหน้านี้ค่ะ
เออ
เพราะว่ามันตอนที่เราลงไปก็มีทางท่านปลัดอำเภอมาเราไกล่เกลี่ยกันก่อน
โอ้มันเยอะแยะเขาบุกรุกที่สาธารณะเขาขออนุญาตอะไรเชื่อม
เอาอย่างนี้ครับ
นะเชื่อมต่อ
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราเราลงพื้นที่ด้วยกันไปอีกทีนึง
โอเคค่ะ
เราลงพื้นที่ด้วยกันไปอีกทีนึงผมอยากให้คุณไปเห็นกับตาไปยืนกับผมสักชั่วโมงนึง
หนูไปเหมือนกันค่ะพื้นที่หมดแล้วค่ะ
โอเค โอเค
สวัสดีครับ
ท่านรองมาอย่างนี้
ท่านรอง ไม่เข้า
อ๋อเป็น
อันอันอันนี้น้องเป็น
เป็นหน้าห้องครับหน้าห้องท่านนายก
หน้าห้องนายก หน้าห้องท่านนายก ไม่เป็นไรครับ ถ้านายกมาอยากจะเชิญลงพื้นที่ด้วยกันด้วย
นายกไม่สบายค่ะ
เป็นอะไรฮะ
เป็นไข้หวัด
เอ้ยโอเคช่วงนี้ไข้หวัดระบาด
ค่ะ
แต่ทีเนี้ย ห้องนายกยังมีสแกนเจ้าหน้าที่ทุกวันนี้ ยังเซ็นชื่ออยู่ใช่ไหม
ตั้งแต่โควิดเขาก็เลิกใช้ยังไม่ได้ใช้ใหม่
ตอนนี้ยังเซ็นชื่ออยู่ใช่ไหม ใครปลัดอยู่ไหมฮะ
ปลัดยังไม่เข้า
เฮ้ยเวลาทำงานของปลัดกี่โมงฮะ อันนี้ห้องอะไร ห้องปลัดเหรอ
ค่ะ
ห้องทำงานของปลัดนะครับจริงนะ ห้องทำงานปลัดใช่ไหม
เขาไม่ได้ปลัดเป็นรักษาการ
รักษาการปลัดครับ โต๊ะยังว่างอยู่เลยขณะนี้เวลาเท่าไหร่ฮะ
เขาไปออกตรวจงานหรือเปล่า
อุ้ยอย่าอย่าอย่าถ้าออกตรวจ ผมอยากจะขอดูใบนะครับ ว่าออกตรวจงานกันที่ไหนนะครับ คือไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยผมมาแปดโมงครึ่งไม่มีใครทำงานสักคน มาอีกทีเก้าโมงกว่าเซ็นชื่อเข้าทำงานเจ็ดโมงกว่าทั้งหมดเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ถูกนะ
อ้าว
มีเยอะอย่างเงี้ย
อ้าว
ออกออกงาน
เก็บกันหมดแล้วอ่ะ ใครเก็บสมุดไปฮะ ปลัดยังไม่ได้มาทำงานปลัดยังไม่ได้เซ็นชื่อเลย ใครเก็บสมุดไปฮะ เอาสมุดมารอก่อนแล้วขีดเส้นแดงครับ ผมอยากดูว่าวันนี้มีข้าราชการมาทำงานกี่คน
โทษนะครับไม่ได้มาป่วนนะไม่ได้มาป่วนนะ
คือผมมาเจ็ดโมงเอ้ยแปดโมงครึ่ง ไม่มีใครทำงานสักคนหนึ่ง ผมมาเก้าโมงกว่าเซ็นชื่อเข้าทำงานเจ็ดโมงกว่าหมดแล้ว
พี่ติดต่อเรื่องอะไรคะ
เมื่อกี้ผมติดต่อสาธารณสุขแล้วอยากให้ลงพื้นที่ด้วยกันฮะ เอาน้องครับเพิ่งมาทำงานมาฮะ
ส่งเอกสารมาค่ะ
โอเค เซ็นชื่อหรือยังครับ เซ็นชื่อทำงานกันหรือยังครับ อบต.วังทองครับ ภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิครับ อบต.ใหญ่โต ยังก็วังเลยฮะ สมุดเซ็นชื่ออยู่ไหนครับเอามาวางอยู่ที่เดิม ยังมีเจ้าหน้าที่กำลังทยอยมาทำงานเดี๋ยวจะไม่ได้เซ็นชื่อ สมุดเซ็นชื่ออยู่ไหนครับเอามาวางที่เดิมครับเจ้าหน้าที่กำลังเข้ามาทำงานกันอยู่จะได้เซ็นชื่อครับ
พี่หนูไม่ได้เอาไป
แล้วมันหายไปไหนอะ
อ้าวก็หนูไม่รู้ค่ะพี่
สมุดเซ็นชื่ออยู่ไหนครับใครมาหยิบไปฮะ อ่าฮะผมเห็นน้องทำงานอยู่
ใช่ เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก พิมพ์ว่าพรรคใหม่
โอ้พอดี
แล้วคุณจะรู้
ผมเมื่อคืนนี้ผมไปเพิ่งไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วผมยังไม่ได้เข้าไป
ผมมาอบต.วังทอง อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิมาประสานงานเรื่องชาวบ้านหมู่สอง ของของวังทองเนี่ย เขาเดือดร้อน เนื่องจากมีนักธุรกิจมารับซื้อยางแต่กองกันไว้พะเนินเทินทึกส่งกลิ่นเหม็นทั้งน้ำยางทั้งอะไรต่ออะไร สุขภาพเด็กๆในพื้นที่เขาเสียผู้ป่วยติดเตียงสุขภาพจิตเขาเสียเพราะกลิ่นมันเหม็นมาก วันนี้ก็เลยมาพื้นที่อบต.วังทองชัยภูมิเนี่ยเพื่อจะพาเจ้าหน้าที่รัฐให้ลงไปพื้นที่ด้วยกันไปสูดกลิ่นด้วยกัน มาแปดโมงครึ่งไม่มีใครทำงานสักคน เสียเวลาเดินทางกลับไปกินข้าวมาถึงเก้าโมงเซ็นชื่อทำงานกันเรียบร้อย มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทุจริตแม้กระทั่งเวลาทำงานเนี่ย สมุดหายไปไหนสมุดลงชื่อหายไปไหน สำนักงานปลัด สำนักงานปลัด สำนักงานปลัดมีเจ้าหน้าที่กี่ท่านครับ ผมเห็นโต๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดท่านแต่มีทำงานอยู่สาม สมุดลงชื่ออยู่ไหนฮะพี่ เมื่อกี้ที่เห็นสมุดลงชื่ออยู่ข้างหน้า ขีดเส้นแดงแล้วหรือยัง
ต้องถามหัวหน้าค่ะ
หัวหน้าคือใครครับ
เดินไปเมื่อกี้เนี่ย
เป็นประหลัดเลยครับ
ไม่
แล้วปลัดสำนักงานปลัดมายัง
ข้างบน อะไรอยู่ข้างบน
ปลัดไม่อยู่ไง
ไม่รู้
ปลัดยังไม่มาทำงานไงครับ โทรตามให้หน่อยฮะ เพราะผมต้องการให้ปลัดลงพื้นที่กับผม ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอยู่ แล้วทำไมยังไม่มาทำงานกันเนี่ย ช่วยดูเวลาให้หน่อยขณะนี้เวลาเท่าไหร่ฮะ เก้าโมงยี่สิบสามนาที คุณทำงานกันยังไงครับ ทำงานกันยังไงครับผม ขอประทานอภัยนะฮะ เพราะผมคงถามแบบพูดจาเพราะๆไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกอะณเวลานี้ ช่วยกันไลน์บอกกันด้วยนะฮะไลน์กลุ่มอะ ว่าพรรคใหม่เขามาเยี่ยมเยือน เจ้าหน้าที่ไม่มี
พักอะไรนะ พรรคใหม่
ครับ ดูดูข้างหลังอะเนี่ยผมปักไว้ กองช่างมีเจ้าหน้าที่กี่คนครับ อ่ะดู ดูโต๊ะกองช่างครับ กองช่างมีเจ้าหน้าที่กี่คนครับน้อง
เอ่อมีเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะเพราะตอนนี้ไปส่งโครงการที่จังหวัดค่ะแล้วก็ออกไปตรวจอ่าพื้นที่ค่ะ
ตรวจพื้นที่ที่ไหนฮะมีรายงานไหมว่าวันนี้ต้องออกประตูพื้นที่ที่ไหน
มีค่ะ
มีให้ดูหน่อยไหมฮะ
ช่วงเช้าเนี่ยค่ะ
มีให้ดูหน่อยไหมแล้วมาเซ็นชื่อทำงานกันยัง
มาแล้วค่ะ
ผมยังไม่เห็นเซ็นชื่อสักคนครับเอาสมุดเซ็นชื่อมาดูก็ได้ ยังไม่มีใครเซ็นชื่อสักคนครับ เก้าโมงครึ่งครับ ตายแล้ว งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ยังไม่มีใครทำงานสักคน
เออแล้วอย่างเงี้ยผมจะดูพื้นที่จะมีใครร่วมลงเราได้บ้างครับ ที่ชาวบ้านเดือดร้อน เออ ท่านครับหัวหน้าครับ
แต่ละคน พูดไม่เป็นตอนนี้ หน่วยงานการตอนนี้พูดไม่เป็น และเงียบหมด แต่กับประชาชนนี่โอ้โห ตอนนี้หายหมดครับสมุดลงชื่อ มีข้อสรุปยังไงครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับตอนนี้เราจะมีข้อสรุปยังไง
ตอนนี้ก็คือ
ขอประทานอภัยนะครับท่านข้าราชการ
อ๋อหนูไม่ใช่ข้าราชการค่ะ หนูเป็นลูกจ้างจ้ะ
โอเคโอเคได้คุยได้
อันนี้หนูมาถามผู้ใหญ่เฉยๆว่าผู้ใหญ่มาติดต่ออะไร
คือ
ก็มาด้วยกันนะครับ นะฮะเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ค่ะ
หมู่สองตำบลวังทอง อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิเดือดร้อนเนื่องจากนักธุรกิจเอกชนเจ้าหนึ่งรับซื้อยางแต่กองกันไว้ นะทำน้ำเสีย ส่งกลิ่นเหม็นขี้ยางเหม็นหึง กองกันอยู่เป็นเดือนๆ เขาต้องปิดบ้านอยู่กันน่ะ อบต.รับรู้รับทราบหรือยัง ดำเนินอะไรแล้วหรือยัง
อบต
และจะทำยังไง
เห็นเขารับทราบอยู่แล้วนะ
อยู่อบตเนี่ย
แต่ตอนนี้ผมข้องใจมาก ทำไมไม่มีขีดเส้นแดงที่บันทึกข้าราชการยังมาทำงานกันไม่ครบ เป็นอย่างนี้ทุกเมื่อเชื่อวันใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้มาเป็นปีใช่ไหมครับ
ไม่ ไม่ปกติก็มาทำงานปกตินะคะ
ทำงานปกติเข้างานกี่โมงฮะเวลาราชการกี่โมงครับ
สองโมงครึ่งอะ
สองโมงครึ่งสองโมงครึ่งผมมายังไม่เห็นใครทำงานสักคน
อุ้ยมาแล้วนะคะส่วนคน
มีอ่ะผมเห็นคนเดียว
คนที่มาก็มา
ผมเห็นคนเดียวครับ
เยี่ยเข้ามาแล้วเหรอครับสองโมงครึ่ง
หนูก็มา
อ่า
หนูก็มาค่ะ
ผมเห็นลูกจ้างอยู่คนเดียว ผมต้องไปกินข้าวกลับมาสามโมงกว่าเซ็นชื่อเข้าทำงานเจ็ดโมงครึ่งกันทุกคนเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับกับอบต.วังทองชัยภูมิเนี่ย
เรากลับวันนี้แหละ เราตามมาให้
อ่ะ ผมถ่ายให้เห็นเห็นนะ เขียนเวลาทำงานกันไว้เนี่ย โทษนะครับอาจจะติดหน้าน้องนะ แปดโมงครึ่ง เลิกงานสี่โมงครึ่ง แล้วจากที่ข้าราชการ พูดเก่งกันทุกคนประชาชนมาติดต่องานนี่พูดเก่งกันทุกคนตอนนี้เงียบชี
ที่จริงเราต้องการเจ้าหน้าที่ลงลงพื้นที่เนี่ย ช่างปลัดสาธารณสุขเนี่ย อ่า
ผมต้องการเจ้าหน้าที่กองช่าง ที่เป็นข้าราชการด้วยนะครับ
ที่เป็นข้าราชการใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
อ่า
กี่ท่านฮะ
ที่เป็นกองช่างใช่ไหมคะ
อือหือ
ก็จะมีพี่นี้ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
คนเดียว
มีพี่นี้พี่หลอดเนี่ยค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้ไปส่งโครงการที่จังหวัดค่ะ
เอาเอกสารมาดู
อ๋อโทรหาเขาได้เลยค่ะ
ไม่ผมไม่มีหน้าที่โทรครับคุณโทรครับไปส่งโครงการอะไร
ไปส่งโครงการอ่าเรื่องของงบประมาณค่ะ
แล้วมีหมายกำหนดการชัดเจนไหมว่าวันนี้ทั้งสองท่านนี้ไปส่งโครงการ มีหมายกำหนดการให้ผมดูไหมเพราะต้องมีหมายกำหนดการนะครับ จู่ๆคุณนึกว่าจะไปส่งเอกสารอะไรตอนไหนคุณไม่ไม่แจ้ง ทางอบตไว้คงไม่ใช่นะ มีหมายกำหนดการไหมฮะว่าวันนี้ทั้งสองท่านนี้เดินทางไปส่งโครงการตั้งแต่เช้า เข้ามาที่ทำงานแล้วหรือยัง เซ็นชื่อแล้วหรือยัง ไม่มีให้ผมดู แล้วคุณจะมาพูดอย่างนี้กับผมได้ยังไง พูดอะไรผมก็ต้องเชื่อเหรอครับ ดูเอกสารเท่านั้นครับผมถึงเชื่อ เนี่ยยังไม่มีใครมาทำงานเหมือนเดิมสามท่านเหมือนเดิม แล้วมาทำงานวันนี้ถ้าไม่ได้เซ็นชื่อให้ผมเห็นน่ะไม่ได้ขีดเส้นแดงให้ผมเห็นผมไม่กลับนะครับพี่
เออราชบุตรไปไหนนะ
พี่ไปสำนักนายกรัฐมนตรีไหมคะ
ครับ
พี่จะรื้อระบบราชการหรือว่ายังไงคะ
ผมไม่ได้รื้อคุณเฮ้ยคุณมาหาว่าผมจะรื้อระบบผมแค่มาสถานที่ราชการแล้วผมไม่เห็นใคร
อ๋อเหรอคะ แล้วแล้วพี่มาติดต่อธุระอะไรหรือเปล่าคะ
จะคุยกับผมแบบแบบ แบบตรงๆไหมฮะ
มาติดต่ออะไรไหมคะ
ผมมาติดต่อเรื่องความเดือดร้อนผมมากับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อ๋อความเดือดร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกอยู่เป็นคนดูแลพื้นที่เดี๋ยวแกก็คงจะดูแลเองละค่ะ
อ้าวแล้วแล้วท่านท่านตำแหน่งอะไรครับขออนุญาต
ค่ะ ฮะ
หัวหน้าสำนักงานปลัด
ค่ะ
ท่านมาทำงานกี่โมงครับ
อ๋อมาฉันไปติดต่อธุระมาค่ะ
เหลือครับ
ค่ะ
แล้วมาเซ็นชื่อเข้าทำงานได้ยังฮะ
คุณมาแบบนี้คุณมาแบบนี้มา มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ผมมาติดต่อราชการครับ ผมมาติดต่อราชการแต่ผมไม่เห็นใครไงตอนเช้าแปดโมงครึ่งอ่ะ
อืมเหรอคะ
ผมมาทีเก้าโมงเซ็นชื่อเข้าทำงานเจ็ดโมงครึ่งกันหมดเลยทุกคนครับ
ถ้าความเดือดร้อนของประชาชนน่ะนายกแกดูแลอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ของแก
ครับผม
ค่ะ
แต่วันนี้ผมต้องการ
แต่วัตถุประสงค์ของพวกพี่พวกพี่มาอะไรหรือเปล่าคะ
กองช่างหนึ่ง สาธารณสุขหนึ่ง
จุดประสงค์ของพี่
ปลัด
มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ก็มีไม่มีผมจะมาทำไมเนี่ยครับ
แล้วแล้วติดต่ออะไรเหรอคะ
ก็ ถามผู้ใหญ่เลยผมมากับผู้ใหญ่
อ่า พี่อ๋อค่ะพี่ติดต่ออะไรคะ
เรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านครับ
อ๋อ มาร้องเรียนเขียนใบคำร้องดีไหมคะ
ต้อง เขียนใบคำร้อง ผมเกณฑ์ชาวบ้านมาทั้งหมดมาเขียนใบคำร้องไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะเขียนเขียนสมัครมาได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนายนายกแกดูแล
เอานะ
ค่ะตำบลวังทองแกดูแล
ผมไม่คุยกับท่านแล้วกันนะเพราะผมรู้สึกว่าท่านไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ถ้าพี่ถือว่าพี่ ถือว่าพี่ข้ามหน้าข้ามตาแกไปนะคะ ลองชมไปได้จัง แต่ได้สิ
ท่านครับ ขออนุญาตครับเมื่อกี้ท่านถามผม
ครับกำลังนำปลัดครับ
ท่านปลัด
ครับผม
ท่านมาทำงานกี่โมงครับขออนุญาตถาม
ครับสองโมงครับ
ท่านเซ็นชื่อยังฮะ
ยังครับ
เอาสมุดเซ็นชื่อมาเซ็นครับท่านปลัด
ครับผม
ขออนุญาตแสดงความบริสุทธิ์ใจท่านเซ็นชื่อให้ผมหน่อย
ครับผม ตอนนี้มา
โอ้เดี๋ยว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 ผมจะพาท่านปลัดลงพื้นที่ด้วยกัน
ติดต่อครับ ครับ
ไปกับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน เดือดร้อนรำคาญกับ
ครับ
กับ พวกกองขี้ยางที่เหม็นหึงอยู่
อ๋อ
ท่านปลัดเป็น สูงสุดในตำแหน่งของข้าราชการเนี่ย ท่านปลัดถามหาสมุดเซ็นชื่อให้ผมหน่อยฮะ
ก็เดี๋ยวลูกน้องเสนอผมผมให้เสนอตอนสามโมงครึ่งครับ
ไม่ท่านท่านท่าน ผมมาแล้วท่านผมเพิ่งท่านเพิ่งมาครับ
ครับ
ท่านเซ็นชื่อหรือยังครับสมุดเซ็นชื่ออยู่ไหนครับท่าน
ครับ ก็อยู่เดี๋ยวลูกน้องเสนอที่โต๊ะครับ
อ่างั้น
ครับ
งั้นมันต้องขีดเส้นแดงไงท่าน วันนี้ท่านมาทำงานสายครับ
ครับไม่ไม่ครับคือผมอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับ
เวลาราชการแปดโมงครึ่งครับ
ครับ
ท่านเป็นข้าราชการครับ
ครับผม
ท่านต้องเซ็นชื่อลงสมุดทำงานเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่ลูกน้องครับท่าน
ครับครับ ครับผม
แต่ท่านยังไม่ได้เซ็นครับ
ครับ
ท่านถามหาสมุดเซ็นหน่อยพี่
ก็อยู่อยู่บนโต๊ะผมครับ
อ่าไปดูกัน
ครับ ครับครับ
ฮะ
เดินข้างนอกเลยครับมาหาอะไรรอบแล้วเนี่ยเยอะ ยังงานเรื่องกับสาธารณสุขกองสาธารณสุข
ผมบอกท่านปลัดก่อนนะ
ครับ
แปดโมงครึ่งผมมาผมมีหลักฐานของผมว่าไม่เจอใครทำงาน ไม่มีใครมาทำงานนะครับ
ปกติเพราะน้องมันจะมาอยู่แล้วครับ
นะฮะ
โมงครับครับ
เก้าโมงครึ่งต่อหน้าต่อตาผมยังเซ็นชื่อเจ็ดโมงครึ่งเลยครับ อ่า เมื่อกี้ผมก็มาเยี่ยมห้องท่านแล้วแหละแต่ท่านยังไม่อยู่ อันนี้อ่ะท่านบอกว่าสมุดลงลงชื่ออยู่อยู่ที่โต๊ะท่าน
เดี๋ยวน้องก็เสมอขึ้นมาครับ ว่า
แล้วแป๊บเดียวผมมาเก็บสมุดลงชื่อหมด แล้วตอนนี้ข้าราชการที่มายังไม่ได้เซ็นชื่ออีกตั้งหลายคนนะท่าน
ปกติผมก็จะมาเพราะดีมันมันนายกเข้าไปสบาย
ต้องขีดเส้นแดงนะครับหลังจากแปดโมงครึ่งเนี่ย
เชิญนะครับ
อารมณ์อร่วยเก้าโมงขีดเส้นแดงครับ
ไหนสมุดครับ
ครับ
ไหนสมุดเซ็นชื่อ เห็นบอกอยู่บนโต๊ะ
เดี๋ยวน้องครับเสนอขึ้นมาครับ เดี๋ยวนั่งก่อนครับ เชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวนั่งก่อนครับ
คืองั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ผม ผมยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าสมุดเซ็นเซ็นชื่ออยู่ไหนท่านนายกใช่ไหมครับ อ๋อโอเคแล้วท่านเป็น ท่านเป็นเลขานะครับสวัสดีครับท่าน ผมต้องการให้ท่าน ทำอะไรให้มัน
สวัสดีครับพี่
ตรงไปตรงมาครับท่าน สมุดเซ็นชื่อตอนนี้มันหายไป มันอยู่ไหนเอามาขีดเส้นแดงแล้วเซ็นชื่อลงทำงานกันอย่างถูกต้องให้ประชาชนเห็นหน่อยครับ
ดำเนินการครับ
ผมมาแปดโมงครึ่งผมไม่เจอใครทำงานสักคน
ครับ
นะครับ
พอดีบางบาง
ผมมาอีกทีเก้าโมงกว่า
ครับ
เซ็นชื่อต่อหน้าต่อตาผมเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
ครับ พอดีผมก็พอดีท่านนายกไม่สบายก็ให้นายก
มันคือทุจริตคอร์รัปชันแม้กระทั่งเวลางานน่ะ
ครับพอดีผมท่านนายกสั่งให้ไปดูงานให้หน่อยเพราะว่าแกไม่ค่อยสบายไม่สามวันแล้วก็เลยก็
ผมเข้าใจครับแต่วันนี้ท่านหน้าห้องครับ ผมต้องการเจ้าหน้าที่รัฐหนึ่งนะปลัด
ครับ
สองกองช่างสามสาธารณสุข
ครับ
ลงพื้นที่กับผมเพื่อไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านหมู่สองตำบลวังทอง
อ๋อใช่ครับอ๋อโอเค
วันนี้ผมเชิญผู้ใหญ่บ้านมาด้วยนะครับ
อ๋อครับผม เพราะปัญหาที่เรื่องเรื่องร้องเรียนของ
ครับ แล้วผมอยากเห็นหนังสือว่าท่านได้มีคำสั่งอะไรไปเช่นไรแล้วผมขอ
ของ มีมีครับผม
ถ่ายสำเนาให้ผมหนึ่งใบ
โอเคครับ
รบกวนท่านดำเนินการให้นิดนึงนะครับ
โอเคครับ
ครับผม ถ้าอย่างนั้นผมจะปิดไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวไปไลฟ์กันอีกทีหน้างาน แค่นี้ก่อนนะครับ